ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับ คณิตง่ายๆ สไตล์ครูแชมป์นะครับ วันนี้ครูแชมป์จะมาสอนนักเรียนเกี่ยวกับเรื่อง คณิตศาสตร์กับการพนันนะครับ เข้าใจเรื่องของโอกาสก่อนวางเดิมพันนะครับ วันนี้ก็ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับ ที่จะมาไขความลับ นะครับ เบื้องหลังของการพนัน ผ่านเลนของคณิตศาสตร์นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจถึงแนวคิดพื้นฐานและเครื่องมือสำคัญ ที่จะช่วยให้ เรามองเห็นโอกาสที่แท้จริงในการเดิมพันได้นะครับ เรื่องแรกก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการพนันนะครับ บางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าการพนันคืออะไร แต่รู้จักเคยเห็นนะครับ ความหมายที่จริงคือ การวางเดิมพันในผลลัพธ์ของเหตุการณ์ที่ ไม่แน่นอนนะครับ โดยมีจุดประสงค์เพื่อชนะ เงินหรือสิ่งของมีค่าอื่นๆนะครับ และในเกมเหล่านี้นะครับ คณิตศาสตร์ มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งนะครับ มาดูว่าการพนันที่ เราเห็นใน ชีวิตจริงเรา มีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือหวยครับ หรือว่าลอตเตอรี่นะครับ การหวยคือการทายตัวเลขที่ออกรางวัล มีความน่าจะเป็นที่ต่ำมาก หมายความว่าอะไร หมายความว่า มีโอกาสที่เราจะชนะในเกมในการเดิมพันเนี้ยต่ำ นะครับ ต่อไปเป็นเกมไพ่นะครับ เช่น พวกเกมโป๊กเกอร์ แบล็กแจ็คนะครับ อันนี้ก็ใช้ทั้งคณิตศาสตร์แล้วก็กลยุทธ์นะครับในการเล่นนะครับ ถ้าเรา ใช้เฉพาะคณิตศาสตร์ในการคำนวณ แต่ไม่มีกลยุทธ์ก็อาจจะทำให้โอกาสชนะมีน้อยนะครับ การพนันต่อไปคือ Slot Machine หรือว่าเราเรียกสั้นๆว่าการเล่นสล็อตนั่นเองนะครับ เกมนี้ใช้ระบบสุ่มนะครับ โดยมีค่า RTP หรือค่า Return to Player กำหนดไว้นะครับ ก็คือค่าในเรื่องของการคืนเงินให้กับผู้เล่นนะครับ และอันสุดท้ายก็จะเป็น Roulette นะครับ Roulette คือการทายผลลูกเหล็กนะครับ ที่จะตกช่องไหนนะครับ อาศัยความน่าจะเป็นทางสถิตินั่นเองนะครับ อันนี้คือการพนัน ส่วนใหญ่ที่ เราอาจจะเห็นในสถานที่พวก บ่อนคาสิโนต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูบทบาทของความน่าจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นส่วนของเนื้อหาคณิตศาสตร์ที่จะ มาเกี่ยวข้องนะครับ ความน่าจะเป็นนะครับ เป็นแก่นแท้ของการพนัน มันช่วยให้เราเข้าใจว่าเหตุการณ์ใดมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด นะครับ และเป็นรากฐานของการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลนั่นเองนะครับ นิยามของความน่าจะเป็นคือโอกาสที่เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งจะเกิดขึ้น โดยมีค่าอยู่ระหว่าง 0 นะครับ ถ้าโอกาสนั้นมีค่าเป็น 0 ก็แสดงว่าไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ถึง 1 หมายความว่าถ้าโอกาสนั้นวัดค่าออกมาแล้วได้ 1 หมายถึงว่ามีโอกาสเกิดขึ้นแน่นอนแบบ 100% นะครับ การคำนวณนะครับ เราจะเอาจำนวนผลลัพธ์ที่ต้องการหารด้วยจำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ ดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะตอบในรูปของ1ใน 5 1ใน 3 อะไรอย่างเงี้ย2ใน 4 3ใน 7 อะไรแบบเนี้ย ก็คือวัดออกมาเป็นในรูปของเศษส่วนนั่นเองนะครับการประยุกต์ใช้นะครับ เราสามารถเอาไปประเมินโอกาสชนะหรือแพ้ในเกมต่างๆ เพื่อตัดสินใจอย่างมีข้อมูลนะครับ หมายถึงว่าเมื่อเราวัดออกมาแล้วเป็น3ใน 7 เราสามารถเอาไปวิเคราะห์คิดออกมาเป็นในรูปของเปอร์เซ็นต์หรือว่าร้อยละเพื่อช่วยในการตัดสินใจได้นะครับ ต่อไปครับ ส่วนที่ต้องรู้นะครับ ก็คือค่าคาดหวังนะครับ เวลาเราเล่นพนันเนี่ย เราต้องมีค่าคาดหวังคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการพนัน เพราะมันบอกคุณว่า โดยเฉลี่ยแล้วคุณจะได้หรือเสียเท่าไหร่จากการเดิมพันแต่ละครั้ง หากค่า EV หรือว่าค่าคาดหวังเนี่ยเป็นลบ นั่นหมายถึงว่าเราจะเสียเงินในระยะยาว ย้ำอีกครั้งนะครับ ถ้าค่า EV ของเราเป็นลบ เราเสียเงินแน่นอนนะครับ ระยะยาวเลย ทีนี้ค่า EV หรือค่าคาดหวังเนี่ย หายังไง ก็คือโอกาสที่ชนะ คูณกับจำนวนเงินที่ได้เมื่อชนะ ลบกับโอกาสที่แพ้ คูณกับจำนวนเงินที่เสียเมื่อแพ้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็จะมีตัวอย่างในเรื่องของการคำนวณค่าคาดหวังให้นะครับ การที่เราเข้าใจค่าคาดหวังหรือค่า EV เนี่ยจะช่วยให้เราหลีกเลี่ยงเกมที่ไม่คุ้มค่า และเลือกเดิมพันที่ให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าในระยะยาวนั่นเองนะครับ ก็อย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ เกมการพนันก็มีหลายเกม เราก็ต้องไปดูว่าเกมไหนที่มีค่า EV ที่ไม่ติดลบ เราก็อาจจะมีความได้เปรียบหรือว่ามีโอกาสชนะสูงนั่นเองนะครับมาดูตัวอย่างการวิเคราะห์โอกาสนะครับสมมติเป็นเรื่องของการทายเหรียญนะครับ หัวก้อย โอกาสออกหัวก็คือ1ใน2นะครับ ก็คือออกหัวได้1จากผลลัพธ์ทั้งหมด หัวกับก้อยก็คือ2นะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% นะครับ โอกาสออกก้อยก็คือ1ใน2เหมือนกัน คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50% นะครับ หากได้เงินเท่ากัน หากได้เงินเท่ากับที่เสียก็คือ ได้ 1 เสีย 1 อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเงินมันเท่ากันนะครับ ค่า EV ก็จะเป็น 0 ซึ่งเป็นเกมที่ยุติธรรมที่สุดในทางทฤษฎี นะครับ ก็คือโอกาสได้เสียมันเท่ากันนั่นเอง ก็คือถือว่าแฟร์ที่สุดแล้วยุติธรรมที่สุดแล้วนะครับ ต่อไปมาดูรูเลตนะครับ อันนี้เป็นแบบยุโรป ถ้าใครไม่รู้จักก็ดูจากในภาพนะครับ อาจจะเคยเห็นในภาพยนตร์ ของพวกฝรั่งนะครับรูเลตคือช่องสีแดงมี 18 ช่อง จากทั้งหมด 37 ช่อง โอกาสออกสีแดงคือ 18 ใน 37 คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ 48.6% หากแทง 1 บาทได้ 1 บาท EV ก็จะติดลบ 0.027 หรือติดลบ 2.7% โดยเฉลี่ยนั่นเองนะครับ ดังนั้นการเล่นรูเลตเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเสียมากกว่าที่เราจะได้นั่นเองนะครับ เมื่อเรารู้ค่า EV ตัวนี้แล้วนะครับ ทีนี้บางคนสงสัยว่าทำไม เจ้ามือถึงชนะเสมอล่ะ ก็มันก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับที่คาสิโนหรือว่าเว็บการพนันมักจะร่ำรวยนะครับ เหตุผลหลักก็คือ พวกเขาออกแบบเกม โดยใช้หลักคณิตศาสตร์ที่พูดถึงเมื่อกี้แหละครับ เพื่อให้พวกเขามีความได้เปรียบ เล็กน้อยในระยะยาว หรือที่เรียกว่าความได้เปรียบของเจ้ามือ นะครับ ภาษาอังกฤษก็คือเรียกว่า house edge นั่นเองนะครับ คือเขาออกแบบมาแล้วว่ายังไงเขาก็ชนะนะครับ ดังนั้นเมื่อเราไปเล่นเนี่ย เราก็อาจจะ ไม่มีโอกาสที่จะชนะเจ้ามือได้ นะครับ ทีนี้ เราต้องรู้จักกฎของจำนวนมากนะครับ ก็คือยิ่งเล่นนานเท่าไหร่ ผลลัพธ์ก็ยิ่งเข้าใกล้ค่า ความคาดหวังทางสถิติมากขึ้นเท่านั้นนะครับ แล้วก็ House Edge ที่พูดถึงเมื่อกี้คือเกมพนันทุกเกมถูกออกแบบให้มีความได้เปรียบเล็กน้อยสำหรับเจ้ามือทำให้ EV เป็นลบสำหรับผู้เล่นเสมอนะครับ แล้วก็ พูดถึงเรื่องของการจ่ายเงิน อัตราการจ่ายเงินมักจะต่ำกว่าโอกาสที่แท้จริงของการชนะเล็กน้อย อันนี้คือ ปัจจัยที่ ทำให้เจ้ามือ ชนะเสมอนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดที่อันตรายเลยกันนะครับ ผู้เล่นหลายคนมักตกหลุมพรางของความเข้าใจผิดทางคณิตศาสตร์ ซึ่งนำไปสู่การตัดสิน ใจที่ผิดพลาดและสูญเสียเงินในที่สุด มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน Gambler Fallacy นะครับ ความเชื่อที่ว่าเหตุการณ์ในอดีตจะมีผลต่อผลลัพธ์ในอนาคต เช่น เรามักจะเชื่อว่าถ้าออกก้อยติดกันหลายครั้ง ครั้งต่อไปต้องออกหัวแน่นอน เนี่ยเราก็จะมีความเชื่ออะไรแบบนี้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่ครับ มันแยกกัน มันไม่เกี่ยวข้องกัน ต่อไปความเชื่อที่ว่าตนเองสามารถควบคุมผลลัพธ์ได้ ทั้งที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องของโอกาส เช่น การเป่า ลูกเต๋าก่อนทอย เขาเหมือนเราอาจจะโชว์พลังวิเศษอะไรหรือเปล่า จริงๆเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ คือ มันเป็นเรื่องของโอกาสที่จะออกขึ้น แล้วก็ความเชื่อสุดท้ายก็คือเชื่อว่าผู้เล่นมือขึ้นยังคงชนะต่อไปเรื่อยๆ ซึ่งในความเป็นจริงแต่ละเหตุการณ์เป็นอิสระต่อกัน ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนที่ ครั้งแรกๆเนี่ยเขาอาจจะเล่นแล้วมือขึ้นชนะอยู่บ่อยๆ เขาก็เลยทำให้เขาแบบ ต้องเล่นต่อไปเรื่อยจนสุดท้ายก็เสียนะครับ เสียไปทั้งหมดเลยนะครับ มาดู คณิตศาสตร์เพื่อเข้าใจไม่ใช่เพื่อเสี่ยงนะครับ เป้าหมายของการใช้คณิตศาสตร์กับการพนันนะครับ ไม่ได้มีไว้เพื่อให้เราชนะ การพนัน แต่เพื่อให้เรา เข้าใจธรรมชาติของมัน และตัดสินใจอย่างชาญฉลาดมากขึ้นนะครับ เราก็มีเครื่องมือวิเคราะห์นะครับ ก็ใช้เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์ความเสี่ยงและผลตอบแทนที่แท้จริง นะครับ เครื่องคณิตศาสตร์ก็ทำให้เรารับรู้ความจริง ช่วยให้เห็นว่าเกมส่วนใหญ่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เจ้ามือได้เปรียบ นะครับ แล้วก็การป้องกันตนเองลดโอกาสที่ตกเป็นเหยื่อของความเชื่อผิดๆและการพนันที่ไม่มีข้อมูลนั่นเองนะครับ ข้อคิดส่งท้ายนะครับ อยากจะฝากให้กับนักเรียนทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะครับ ก็คือคุณยังคิดจะเดิมพันกับระบบที่ออกแบบให้คุณแพ้หรือไม่ การพนันเป็นรูปแบบของความบันเทิงที่ต้องอาศัยความเข้าใจในความเสี่ยง และความน่าจะเป็น อย่าปล่อยให้ความหวังลมๆแล้งๆมาบดบังการตัดสินใจของ คุณ นะครับ ดังนั้นก็ฝากข้อคิดตรงนี้ไว้นะครับ สุดท้ายสิ่งที่ต้องจำนะครับ ความน่าจะเป็นคือโอกาสที่แท้จริงของผลลัพธ์นะครับ ค่าความคาดหวังหรือค่า EV ที่พูดถึงไปเมื่อกี้นะครับ คือสิ่งที่ เราจะได้หรือเสียโดยเฉลี่ยในระยะยาว หาก EV ติดลบ ถือว่าเกมนั้นไม่คุ้มนะครับ ความได้เปรียบของเจ้ามือ เกมพนันส่วนใหญ่ถูกออกแบบให้เจ้ามือได้เปรียบเสมอ ดังนั้นเราต้องจำไว้เสมอนะครับ เลิกเชื่อเรื่องโชคลาง อันนี้การพนันเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ไม่ใช่เรื่องโชคนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักเรียนนะครับที่มารับฟังรับชมคลิป หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจ เกี่ยวกับการพนันของนักเรียนของผู้ชมทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากในเรื่องของแบบทดสอบ ความรู้นะครับ มีทั้งหมด 10 ข้อเป็นแบบ 4 ตัวเลือกนะครับ ก็นักเรียนสามารถสแกน QR code หรือว่า กรอกลิงก์นะครับที่เห็นในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอให้ คะแนนเต็ม กันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่ กับ คณิตง่ายๆ สไตล์ครูแชมป์ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ